อ่าสวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ อ่ามาวันนี้เราก็มาทำใบงานต่อกับใบงานของเมื่อวานเลยนะคะอ่ะ ตึ๊บ อืมมาดูใบงานที่ห้าเลยค่ะใบงานที่ห้านะวันนี้ก็ มีน้อยๆนะให้ทำน้อยๆทำแค่สามหน้าเองนะคะ ไม่ให้ทำเยอะนะ อืมเราก็มาทำกันเลย let's go ใช่ไหม เอาใบงานที่ห้าเขาบอกว่าเรื่องพยัญชนะไทยเขาให้ ให้นักเรียนเขียนพยัญชนะให้ตรงกับเสียงอ่าน กอไก่กอไก่ก็คือกอไก่อะค่ะนักเรียนก็เขียน กอไก่ อ่ะตัวนี้ขอไข่นักเรียนก็ ขอไข่นี้ค่ะ อ่ะ ขอขวดขอขวดก็ นี่ขอขวด มา คอควายตึกนักเรียนก็เขียน อาจจะไม่สมดุลนะคะ นี่คอคนนะคะคอคนนักเรียนก็ ตึกเลยคอคนครึ่งคังคอละคัง คอละคัง นักเรียนก็เขียนไปเลยตัวคอละคังข้างฝางองูนักเรียนก็เขียนงองูไปเลยนะคะนี่ก็ถึงมาฮอนกฮูกเลยก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ อ่ามาต่อไปงานที่หกกัน อันนี้คุณครูจะไปเร็วหน่อยเนาะเพราะว่าทบทวนเฉยๆเนาะพยัญชนะ มาดูใบงานที่หกเรื่องคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดเหมือนเดิมเลยเหมือนกับวันเมื่อก่อนเหมือนกับวันก่อนก็คือ ให้นักเรียนคัดลายมือนะคะ ก็เขียนแค่ กอไก่ อ่าคัดสวยๆนะขอไข่ ขอขวด กอไก่ ขอควายก่อนดิ ขอควายแล้วขอขวด ขอขวดอ่ะ ขอควาย ขอคนอย่างนี้นะคะ อ่ะวรรคให้สวยงามนี่ เรียนก็มาวรรคให้มันเรียนจะเขียนแค่นี้ก็ได้ก็มาเขียนนี่ ฟืบ ก็คน ก็ต่อไปก็เป็นคอละคัง ต่อไปก็เป็นคอละคังอะไรก็ไปเขียนไปเลยค่ะจนถึงฮอนกฮูก บางคนหนูขี้เกียจเขียนอ่ะไม่ขี้เกียจไม่ได้นะคะปหนึ่งแล้วเราต้องฝึกเนาะฝึกให้ได้ กอไก่ถึงฮอนกฮูกนี่สำคัญแล้วก็สระวรรณยุกต์เนี่ยเป็นพื้นฐานของปหนึ่งเลยนะเราต้องทำนะคะอ่ะแล้วก็คัดลายมือให้สวยงามเลยนะสวยงามเลยพอคุณครูได้เปิดอ่านอ๋อคนนี้ทำสวย บอกเลยนะมีรางวัลนะคะ เอามาดูตรงนี้ง่ายๆเลยใบงานที่เจ็ดเรื่อง พยัญชนะแทนภาพ เห็นไหม ให้นักเรียนเติมพยัญชนะแทนภาพให้ถูกต้องอันนี้เป็นรูปเต่าใช่ไหมคะบวกกับสระอาก็ต่อเต่าเต่าก็คือต่อเต่าเนาะเต่าบวกกับสระอาก็เป็นตาเนาะตัวนี้เราก็มาดู ใบ ใบไม้บวกกับสระไอ เวลาเราเขียนสระไอเราต้องเขียนข้างหน้าหรือข้างหลังหรือข้างหัวหรือข้างล่าง <laughs> อ่ะคุณครูพูดเร็วเกินไปค่ะ อ่าเวลาเขียนสระไอเราต้องเอาไว้ข้างหน้าแล้วก็ต่อด้วยพยัญชนะนะคะนี่ ใบ อ่า ตัวนี้สระอาวางไว้ข้างหลังพยัญชนะ จ้า นี่อันนี้มันมี มันมีไม้เอกมาด้วยนะนักเรียนก็อย่าลืมเขียนไม้เอกนะคะ ป่า ป่าอย่างนี้นะคะ ก็นักเรียนก็ออกเสียงไปด้วยนะบอไอใบกออากา ปออาปาไม้เอกปา ก็ ปออูปูดอเด็กก็ดออีดีต่อเต่าก็ ตออีตี อันนี้อ่างนะคะก็ออาอา นี่ไงเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เห็นไหม อ่าใบงานที่เจ็ดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าสำหรับวันนี้ก็ ก็ให้ทำแค่สามหน้าเองนะคะ นักเรียนสู้ๆนะคะตั้งใจทำเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ